มาจะถึงเฮา ร้อยเดียวเฮาร้อยเดียวบ่ขายแพงคือหมู่ แม่น นอนถึงเมื่ออยู่บ่นะพ่อ
อึ่งเผา
ไข่บ่ใหญ่ดอกนางไข่น้อย แต่ว่ามันจะมันเต็มท้องแม่แม่นี่ไข่มัน นี่เห็นบ่
ทางนี้กิโลเท่าไหร่นี่จักบาท
กิโลละร้อยค่ะแม่
โอ้มีแต่ตัวผู้เนาะ
ค่ะ มันไข่บ่ใหญ่ค่ะไข่บ่เต็มท้อง เพราะว่าหนูบ่ได้คัดเอามาในเลยหนูก็เอามาในนั้นนะคะ ซึ่งมันหนูคัดนั่นหนูขายออกเลย คันเอาหลายโลสิโลให้ค่ะ
โลเท่าไหร่เลย
โลละร้อยค่ะ
ย่างกะลอยบ่
ค่ะ
อึ่งหวายอึ่งหวายมันบ่อึ่งหวาย
ไข่อยู่
ค่ะ
อึ่งยางคือเป็นแดงๆมันบ่แดง อึ่งหวาย
ตัวเมีย ชอบจับ นี่มีตัว
เริ่มไข่แล้ว
นี่นี่
ค่ะ พอแล้วใช่บ่เอาอีกหรอก
<laughs>
อ่างมานั่งข้างโอ่ง
มาอีกแล้ว
อันนี้กบนี่กบเอฟเอฟกบเอฟเอฟ แซ่บบ่แกงหน่อไม้บ้าน
แซ่บครับแซ่บแซ่บ
มันเล็งหน่อยเนาะมันแซ่บ
แม่น ทุบเอา ใส่แหนง
ใส่เห็ดเผาะเข้าไป
เห็ดเผาะ ที่หลอกพร้อม
มาเลยนะดำอีกแล้ว
บ่ดำแต่หน้า บ่ดำแต่หน้า <laughs> อีพี่บ่าดำนั่ง
เดี๋ยวเอาคักหลาย ปลากระได อ้าวจุ
ถ่ายคนสวยนะ คนสวยคนเบิ่งดีเลย สาวสวย เนี่ย สาวฟังซ่าสวย เรางามได้เรางามได้
ยังบ่ทัน ยังบ่พออยู่บ่ป้า เดี๋ยวจะพา
<laughs>
บ่งามเลย
อันนี้นอหวาย นอหวายนอหวายน้อยแห้งหน่อยจังเนาะ น้อยจัง
หวายค่ะ
ตัวน้อยแห้งเนาะ
หวายก็หวาย
โอ้ยหวายกับหวายอันนี้หวาย อันนี้อึ่งหวาย ตัวน้อยน้อยพี่น้อง
ตัวหน่อย
ตัวน้อยแห้ง แต่แกง อ่อม ต้ม
ได้เอาว่างๆก่อน
เออว่างๆ
หาเงินอีกก่อนนะ
ทุเรียน ทุเรียนก็มีหมักไฟก็มี มีไว้ของเรานะ ทุเรียนหมักไฟแล้วก็ โอ้ เขาจะสิ
เรียกตัวไข่
ไปไปให้
เรียกตัวไข่
มันออกคักๆก่อน
สู้กับคักลงไปนิ่มกินจนปากแข็งหมด ตอนนั้นนิ่มยัง
ไปอยากไปอยู่
เรียกอึ่งไข่เด้อพี่น้อง เพิ่นเรียกเป็น จีนูน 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 ดอกกระเจียว ดอกกระเจียว น้ำผึ้งของแท้ น้ำผึ้งของแท้ ดอกกระเจียวของแท้ ครับ ขอบคุณเพื่อนๆ ที่เข้ามาติดตามด้วยครับเด้อ ที่เข้ามาชม ช่องน้อยๆ ช่องใหม่ๆ ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับเด้อ ขอบคุณครับผม ขอบคุณครับ